สวัสดีครับ วันนี้น้องพามาชมนะครับ นี่ ไก่สวยๆนะครับ พวกนี้เป็นสายแดงหล่อนะครับ แดงหล่อมหานคร อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ นี่ อันนี้ตัวที่สองนะครับ พวกนี้เป็นไก่นะครับ ไก่ยังไม่เคยเตะนะครับ นี่ตัวนี้เป็นเยียนะครับ
นี่ทำไงนั่งลงนั่งไปอีกคนเนี่ย อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ